ชีวิตของคุณกำลังจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดในเรื่องอะไรนะคะ นี่เป็นคลิปแรนดอมพลังงานตรงกันถึงจะได้เจอ กดติดตามแม่หมอเป็นค่าครูนะคะ ลองมาดูนะคะว่าวันนี้แม่ไกอาจะสื่อสารชีวิตของคุณจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดเรื่องอะไร อย่างแรกเลยนะคะ ยินดีด้วยนะจ๊ะ อะไรที่ไม่ใช่พลังงานที่ไม่ตรงกัน อะไรที่ toxic อะไรที่หนักและเหนื่อย จะถูกปัดออก ถูกปัดตกจากชีวิตคุณนะคะ เรื่องงานเรื่องธุรกิจ ดูดูแล้วโดดเด่นเรื่องการเงินนะคะเนี่ย โดดเด่นเรื่องเงินเรื่องทอง โปรเจกต์ที่คิดไว้งานที่อยากเลื่อน งานที่อยากทำไปสมัครที่ยื่นไว้ การลงทุนนะที่คุณได้ทุ่มเทหรือว่าคิดคิดไว้โปรเจกต์ที่อยากทำพี่ไพ่บอกว่าให้ลองนะ ให้ลองนะ จะเกิดอะไรขึ้นคะธาตุเงินธาตุทองอุดมสมบูรณ์ ดูแล้วเนี่ยชีวิตของคุณนะคะ ลูกดวงที่มาเจอคลิปแรนดอมนี้ จะโดดเด่น เจริญเติบโตก้าวหน้ามากเรื่องงานเรื่องเงินนะไปอยู่ที่ไหนความสามารถของคุณโดดเด่น งานเงินของคุณโดดเด่น เรียกได้ว่าพลิกจากหน้ามือ ไม่สิ พลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือ <laughs> พลิกระดับนั้นเลย จากใต้สุดมาเหนือสุดเลย โชคลาภฟ้าฝนเป็นใจ ฟ้าเปิดทางให้คุณ อย่าลืมกดสินค้าในตะกร้า นี่เลยค่ะ ไอเทมเปิดดวงรับทรัพย์ หินพายไลท์คุณดู เรียกเงินเรียกทอง เรียกทรัพย์ ส่วนตัวแล้วแม่หมอมีชิ้นนี้เนี่ยนะคะ มาหลายปีละ ห้า ปีละ เงินทองเข้ามาเทมาโดยเฉพาะช่องทางออนไลน์ พ่อค้าแม่ค้านะคะ Affiliate TikTok นายหน้า นี่ค่ะ ต้องมีละไอเทมเรียกเงินเรียกทอง เปิดดวงรับทรัพย์ กดในตะกร้าเลยนะ แนะนำเลยว่าต้องมีติดโต๊ะทำงาน ต้องมีจริงๆติดโต๊ะทำงานนะคะ หินเรียกเงินเรียกทอง หินเรียกโชคลาภ เปิดดวงรับโชค เปิดดวงรับทรัพย์ กดในตะกร้าอะแล้วไงต่อ พี่ไพ่อยากบอกอะไรต่อ อ่ะ จะบอกเลยว่า โอกาสที่ใช่ อะไรที่คุณคิดไว้ เจ้าพ่อเจ้าแม่โปรเจกต์ที่อยากจะทำ อยากจะลองขยับขยาย อยากจะลองสมัครคิดอยู่ว่าดีไม่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์มา confirm นะคะ นั่นคือทางที่ดี นั่นคือทางที่ใช่ จะสร้างเม็ดเงินเม็ดทองให้กับคุณนะ จะมีโอกาสจะมีความเจริญก้าวหน้าความโดดเด่น ทุกเคราะห์โศกเศร้าทั้งหลายถูกตัดขาด ความเป็น toxic ถูกตัดขาด อ่ะขออีกสองใบ ขออีกสองใบให้สำหรับคนที่กดไอเทม กดแล้วต้องซื้อ กดแล้วต้องซื้อแม่หมอจะเปิดให้อีกสองใบเลยนะ สำหรับคนที่กดสั่งซื้อไอเทมเปิดดวงรับทรัพย์ในตะกร้านี้ แม่หมอหยิบให้เลยนะ รวยจ้ะ หยิบได้แบบนี้จริงๆลูกดวง รวย ต้องซื้อแล้วไหม ต้องน้อมรับพลังงานคลิปแรนดอมนี้แล้วนะคะ นี่คือชีวิตของคุณกำลังเจริญเติบโตก้าวหน้า ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มีไอเทมเปิดดวงรับทรัพย์ รวย นาทีทอง อย่าทำเป็นเล่น ภายในหนึ่งเดือนนี้ภายในสิ้นปีนี้ละกัน ไม่เกินเนี้ยหนึ่งเดือนถึงสิ้นปี เป็นช่วงจังหวะชีวิตปรับเปลี่ยน จะมีเรื่องราวใหม่ๆ มีช่องทางใหม่ๆ ที่ทำให้คุณเห็นความก้าวหน้า ได้เงินได้ทองได้ลาภได้ทรัพย์ รวย ยินดีกับลูกดวงทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามแม่หมอไกอา เป็นค่าครู ดูส่วนตัวทักแชทนะคะ อ่ะ น้อมรับไปเลยนะคะทุกคน เฮงๆปังๆนะ